สำหรับเพศปลาชะโอนนะครับ ปลาชะโอนเนี่ย ตัวเมียนะครับอยู่ด้านบนนะครับ จะมีลักษณะอ้วนนะครับ จะอ้วนล่ำแล้วก็ใหญ่กว่าตัวผู้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ตัวผู้จะอยู่ทางด้านล่างนะครับ หลังจากผสมฮอร์โมนตามอัตราส่วนที่จะใช้ฉีดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาฉีดกันเลยนะครับ โดยจะฉีดบริเวณตรง ตรงคีบหลังตรงนี้นะครับ แถวๆคีบหลังตรงนี้นะครับ เราก็ค่อยๆเดินยาช้าๆตามอัตราส่วนนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ค่อยๆดึงเข็มออกกันยาไหลย้อนกลับนะครับ สำหรับฮอร์โมนที่ใช้เพาะพันธุ์ปลาชะโอนนะครับ ทาง KKB Class Room เราก็มีจำหน่ายนะครับ ลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่หน้าเพจ Facebook เลยนะครับ วิธีการผสมยาวิธีการใช้อัตราส่วนต่างๆเนี่ยเราจะมีให้ครบเลยนะครับ หลังจากฉีดฮอร์โมนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็นำมาใส่ตู้นะครับ ที่จะใช้ให้ปลาผสมพันธุ์กันนะครับ ใครมีบ่อใส่บ่อ ใครมีบ่อดินก็ใส่กระชัง ใครมีบ่อปูนก็ใส่บ่อปูนได้นะครับ